นักเรียนทำความเคารพ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง เศรษฐศาสตร์นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูในเอกสารเลยนะคะ ที่คุณครูได้แจกไปให้ เมื่อทุกคนได้ยินคำว่าเศรษฐศาสตร์ทุกคนจะนึกถึงอะไรคะ สินค้า เก่งมากค่ะ เมื่อเราได้ยินคำว่าเศรษฐศาสตร์เราต้องนึกถึงสินค้าและบริการก่อนนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบความหมายของสินค้าและบริการอ่านเลยค่ะ สินค้าและบริการหมายถึงสิ่งต่างๆที่สามารถตอบสนองความต้องการและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ซึ่งนับตั้งแต่สิ่งมีอยู่ตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีกี่ประเภทคะสินค้าและบริการ ค่ะสองประเภทแบ่งออกเป็นอะไรบ้างคะ
บริโภคและอุปโภค
ค่ะมีบริโภคนะคะ บริโภคแบ่งออกเป็นอะไรบ้างเอ่ย
ยา
ยา น้ำตาล อะไร
นม
นม
น้ำมันพืช อาหาร
และเมื่อเราทราบสินค้าบริโภคแล้วต่อไปก็เป็นสินค้า
อุปโภค
สินค้าอุปโภคมีอะไรบ้างคะ
บ้าน เครื่อง
บ้าน
เป็นต้น
ดินน้ำมัน
รถ
เท้าเครื่อง
รอง
ทุกคนและยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคและบริโภค สินค้าบริโภคหมายถึงสินค้าที่สามารถ
บริโภค
ดื่มได้และไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ สินค้าบริโภคสามารถดื่มกินได้ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต และสินค้าอุปโภคล่ะคะ
กินไม่ได้
ใช่กินไม่ได้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่นอะไรบ้างเอ่ย
ต้นไม้
อาคารบ้านเรือนใช่รถจักรยานนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคกันทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปเลยค่ะ
ระบบ
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและการบริการ
ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่มี ผล ผลต่อการเลือกซื้อสินค้า มีอะไรบ้างคะ
รายได้ ของผู้บริโภคหรือผู้ซื้อ
มีรายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ออกมาเลยรายได้
รายได้ ราคาสินค้า
ราคาสินค้า
ค่านิยมรสนิยม การโฆษณา
และอื่นๆอีกนะคะ ด้านหลังของนู้นมองเห็นกระดานไหมคะ ค่ะเห็นนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้านะคะ ก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ก็อาทิเช่น รายได้ และอะไรอีกคะ
ราคาสินค้า
ความต้องการสินค้า และอะไรอีกคะ
คุณภาพของสินค้า
คุณภาพของสินค้านะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ล้วนแต่ส่งผลต่อการเลือกซื้อสินค้าของใครคะ ของตัวเราเองทั้งสิ้นนะคะ ว่าตัวเราเองเนี่ยจะสามารถเลือกซื้อสินค้าอะไรและเลือกซื้ออย่างไรนะคะค่ะ และหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
การคุ้มครอง
การคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ต่อไป การคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหัวข้อหลักของวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนกันก็มีสินค้าและบริการ ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้า การคุ้มครองผู้บริโภคสำคัญไหมคะ สำคัญอย่างไร
เพื่อ
เพื่อให้ใครได้รับความปลอดภัย
แล้วก็
เพื่อให้ตนเองไหมคะ เพื่อตนเองได้รับความเป็นธรรมความปลอดภัยในการเลือกซื้อ
สินค้า
และ
ความพอใจ
ค่ะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยหมายถึงอะไรค่ะ